ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ มา หา สระ เอืออยู่ไหน นะ อยู่ไหน นะ เด็กๆมาดู ดูดู ดูดู สระ เอือเอือเอือ เสือ สิงโต
เสือ
สอ เอือ เสือ สอ เอือ เสือ เสือ น้ำตาล เกลือ
เกลือ
กอลอเอือเกลือ กอลอเอือเกลือ เกลือ รถ เรือ
เรือ
รอเอือเรือ รอเอือ เรือ เรือ มะเขือ มะนาว
มะเขือ
ขอ เอือ เขือ ขอ เอือ เขือ มะเขือ สระ เอือมีอยู่รอบตัว ลองดู ดูดู ลองดู ดูดู นะคนดี
สวัสดีค่ะ แสนดีค่ะ บอ อิ ดอ ปิด บอ อันนี้ เอือ นอ เบือน บิดเบือน
มาแล้วครับ กระต่ายมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ว่องไว ทำไมอารมณ์ดีจังเลยคะ
ก็พี่ไปทำความดีมานะสิ เลยอารมณ์ดีแบบนี้
ว้าว พี่ว่องไวไปทำความดีอะไรมาหรอคะ
คุณครูพาห้องพี่ไปทำกิจกรรมปลูกป่าชุมชนมาครับ แดดร้อนมากๆ แต่ก็สนุกสุดๆ
โห ดีจังเลยนะคะ หนูอยากไปบ้างจัง
ดีมากๆเลยแหละครับ ดีนะครับเนี่ยที่พี่ชอบปลูกต้นไม้ เลยเหมาปลูกไปตั้งยี่สิบต้นแน่ นี่นะพี่ทั้งปลูกเอง ลงต้นกล้าเอง แถมรดน้ำเองด้วย
ความจริงไม่เห็นจะเป็นแบบที่ว่องไวพูดเลย ทำคนเดียวอะไรกัน บิดเบือนไปหมด
บิดเบือน
สวัสดีค่ะใบบัวค่ะ บิดเบือนคือการโกหกค่ะ การที่เราบิดเบือนเนี่ยคือไม่เราไม่ยอมรับความจริงที่เราทำลงไปค่ะ หนูฉีดน้ำในห้องน้ำเพราะว่าหนูหนูอยากล้างห้องน้ำค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วแม่ก็บอกว่าหนูอยากเล่นใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะอีฟค่ะบิดเบือนก็คือ บิดเหมือนมอเตอร์ไซค์ค่ะเพราะว่ามันมีคำว่าบิดเหมือนกันค่ะ ก็คือว่า อยากให้หนูไปซื้อขนมกับแม่เพื่อจะเอาไปให้เพื่อน เพื่อนคนที่หนูรักใช่ไหมแต่ว่าหนูกินหมดหมดแล้วหนูบอกว่าหนูไม่ได้ทำแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไม่ซื้อขนมให้แล้วนะ สวัสดีครับผมชื่อคินครับบิดเบือนคือเราโกหกเราจะได้ไม่ผิดเจ้บิดเบือนเปิดแอร์ห้องยาย แล้วพ่อก็บอกว่าใครเปิดแอร์ห้องยายแล้วคิรินก็บอกว่าคิรินไม่ได้ทำ
สวัสดีค่ะเอสเธอร์ค่ะ พูดโกหกพูดไม่จริงค่ะโจรกับขโมยก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาเป็นขโมยเขาต้องพูดไม่จริง เพราะว่าเขามาขโมยของแต่เขาไม่อยากพูดความจริงค่ะ บิดเบือนไม่เหมือนกันบิดดินน้ำมันค่ะ เพราะว่าบิดคือบิดหมุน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 แต่ว่าบิดเบือนคือพูดไม่จริงค่ะ
พูดไม่หมด ลดคว
มจริง บางเรื่องราวถูกทิ้ง บิดเบือน พูดมากไป พูดเกินจริง บางเรื่องราวก็ยิ่งถูกต่อเติม บิดเบือนให้ไม่เหมือนเดิม บิดเบือน ตั้งแต่เริ่มเรื่องไม่เหมือนเดิม ทำให้เข้าใจผิด บิดเบือน บิดเบือน บิดเบือนให้ไม่เหมือนเดิม บิดเบือน ตั้งแต่เริ่มเรื่องไม่เหมือนเดิม ทำให้เข้าใจผิด บิดเบือน บิดเบือน
ทำไมพี่ว่องไวทำอย่างนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ เพื่อนรักน้องรักกำลังเข้าใจเราผิดนะ
เข้าใจผิดยังไงครับ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าว่องไวไม่พูดถึงเราสักนิด ทั้งๆที่เราก็ช่วยตลอด
ใจเย็นๆสิครับ ก็แหลมคมเข้ามาได้ยินแค่นั้น เลยเข้าใจผิดเรื่องราวบิดเบือนไปหมด เรายังพูดไม่จบเลย เรากำลังจะเล่าต่อว่าแหลมคมก็อยู่ช่วยเราตลอด แต่เพื่อนรักดันเข้ามาก่อน เลยเข้าใจผิดกันไปใหญ่
เราไม่รู้นี่นา ก็กระต่ายไม่พูดถึงเราเลย เราขอโทษนะที่ใจร้อนด่วนสรุป
เราก็ต้องขอโทษเหมือนกันที่เอาแต่พูดถึงแต่ตัวเอง ไม่ยอมพูดถึงแหลมคมตั้งแต่แรก
งั้นพี่ๆดีกันนะคะ ดีกันดีกัน
ครับดีกัน
ครับดีกัน
เย้ พี่ๆดีกันแล้ว
มา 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 มาวาดรูป วาดสร้างสรรค์ วาดด้วยกัน วาดทุกวัน ปากกาวิเศษ จงมา วาดสระเอือ เอือ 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 วาด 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 กลายเป็น เสือ เสือชีต้า วิ่งไปเรื่อย ไม่มีเหนื่อย ไม่มีเบื่อ
ขอเชิญนักสืบฝึกหัดทั้งสองคนเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับขนุนและน้ำขิงเข้าสู่ภารกิจนักสืบตัวจริงนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มภารกิจกันครับพี่มีอยากให้เราทำความสะอาดมือกันก่อนอ้าว ถูถูถูมือให้สะอาดนะครับ เพื่อให้มีความพร้อมเต็มที่แล้วก็มีมือที่สะอาดสำหรับการทำภารกิจ ขนุนน้ำขิงพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เยี่ยมมากถ้าพร้อมแล้วเชิญทำภารกิจได้เลยครับ เอาละครับภารกิจนักสืบตัวจริงวันนี้เป็นน้องขนุนกับน้ำขิงนะ
ไม่ใช่ ปิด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  โอ้เห็ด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 ไม่ใช่นู่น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  เห็ด หน้า แล้วก็คนสุดท้ายหัว
มาดูกันดีกว่าว่าได้รูปภาพอะไรบ้างครับ เห็ด หัว แล้วก็ห้านะครับ ซึ่งทั้งสามคำก็ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวเดียวกัน
เป็นน่าจะเป็นหอหีบไหมใช่
เอาล่ะน้ำขิงกับขนุนช่วยกันหาหอหีบเจอหรือยังครับ
หีบอยู่ไหนนะ เป็นแบบ นี่หอหีบ
นี่ครับ น้ำขิงคว้าหอหีบมาได้แล้วก็พากันทะลุไปยังด่านต่อไปเลยครับ ขนุนนำมา แล้วน้ำขิงก็ตามมานี่มีนำทางให้กันด้วยนะครับน่ารักจริงๆ เอาล่ะ คราวนี้ทั้งคู่ก็ต้องช่วยกันอ่านคำใบ้ครับ และในระหว่างนั้นก็จะมีลูกบอลหล่นลงมาเป็นอุปสรรคนะครับ และคำใบ้ในวันนี้ครับ
ฉันเป็นขนมเอาไว้อมเม็ดเล็กๆหลากสีหลายรสหวานเปรี้ยวขมรส เย็นก็มีฉันคืออะไร
ฉันเป็นขนมเอาไว้อมเม็ดเล็กๆหลากสีหลายรสหวานเปรี้ยวขมรสเย็นก็มี ฉันคืออะไร
ลูกอม นี่ลูกอม
ได้ลูกอมมาแปะที่บอร์ดสีฟ้าแล้วอีกสิ่งที่จะต้องทำก็คือการตามหาตัวอักษรครับ
ลอลิงนี่
เอาละคราวนี้ทั้งคู่ทะลุออกมาพร้อมกันแล้วก็เจอกับด่านที่สามของเราครับ
อะไรเนี่ยใช่
ในด่านนี้นักสืบจะต้องถอดรหัสเลขสามหลัก เออมีแค่กระดาษสีขาวแบบนี้จะถอดรหัสได้ยังไง ใกล้ๆกันมีสีไม้อยู่ลองเอามาระบายดูเห็นอะไรไหมครับนักสืบ
ไม่เห็น
นักสืบทุกคนมาช่วยกันถอดรหัสสามหลักด้วยกันนะครับ
สองบวกสาม บวกสองเท่ากับจุดจุด สอง เจ็ด
สอง บวก
เก้าได้เก้า
ห้า
อันแรกได้เก้า หนึ่งบวกสอง สาม สามบวกหก เก้า ใช่เหรอต้องว่าเก้าแน่นอน เอาสีระบายเพิ่มสิเอาสีน้ำตาล เข้มๆมันจะมองเห็น ดำเลย อืม อ่านี่เห็นแล้ว สองบวกห้า ลบเจ็ด ศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ ได้แล้ว โอเค เปิดกล่องเลยเปิดเปิดเปิด เออกุญแจไม่เอา
เมื่อได้กุญแจแล้วทั้งคู่ก็พุ่งตรงไปที่ประตูตู้ปริศนาแล้วก็เปิดออกมาอย่างรวดเร็วเลยครับ
อันนี้มันเปิด สระเอือ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับเราได้หอหีบมาจากด่านแรกและได้ลอลิงมาจากด่านที่สองแล้วก็ไขกุญแจเจอสระเอือแบบนี้นักสืบทุกคนมาช่วยกันสะกดคำให้เป็นคำที่ถูกต้องกันครับ
หอ รอเอือเหลือ
สะกดยังไงนะครับ
หอรอเอือเหลือ
เชิญเลยครับ เป็นยังไงบ้างภารกิจสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
อืมและในที่สุดขนุนกับน้ำขิงก็ได้คำปริศนาในวันนี้มานั่นก็คือคำว่า
เหลือ
เอาละมาดูกันนะครับว่าจะตรงกับเฉลยในวันนี้หรือเปล่า และเฉลยของคำปริศนาในวันนี้คือคำว่า เหลือถูกต้องครับ ขอแสดงความยินดีกับนักสืบตัวจริง อืมวันนี้สนุกมากเลยนะครับเอาไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่กับภารกิจนักสืบตัวจริง
สวัสดีครับครูหนุ่มมาแล้วมาพร้อมด้วยกีตาร์กับเพื่อนๆในวันนี้
นุ่มนิ่มก็มา
ลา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 
แหลมคมก็มาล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 า ว่องไว
ก็มา มาร้องเพลงด้วยกัน คนเก่ง ในวันนี้คือ
ไหนครับ ไหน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 
ไหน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 ครับ คนที่สอง
ฟาเดลครับ ฟาเดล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 
คนที่สาม
น้องพิมพ์ค่ะ
พิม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 
แล้วคนสุดท้าย
ทีมครับ ทีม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 
ทีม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 
เรามาร้องเพลง เรามาสนุกด้วยกัน
สระในวันนี้คือ
สระเอือ แล้วสระเอือมากับคำว่า
เอือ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 
เรือ
เรือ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 เอือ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 
เพื่อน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 
เอือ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 
เชือก
เชือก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 เอือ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 
เสือ
เสือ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 
แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะครับ มีคำว่าอะไร
เอือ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  แล้วมาร้องเพลงด้วยกันไหม
บาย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 
บาย
ายครับ